สวัสดีครับ ครับ วันนี้ผมธีระไซน้อยนะครับ ผู้สื่อข่าวสำนักข่าวไทยวิจารณ์นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 1 มิถุนายนพุทธศักราช 2563 นะครับ เวลาประมาณ 16:35 น.นะครับ ตอนนี้ผมได้อยู่กับน้องเนยและน้องเนยหรือน้องบุญทิตากับท่านนาวาอากาศโทโสพลสำเภาเทศครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับข่าวของน้องเนยนี่เป็นข่าวที่ประชาชนทั่วไปให้ความสนใจนะครับ แล้วก็ติดตาม สอบถามว่าไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็ขอย้อน ความไปสักนิดหนึ่งเมื่อวันที่ 13 พฤษภาที่ผ่านมานะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาชมก็อาจจะ ยังนึกไม่ออกว่าเป็นคดีไหนนะครับ ก็ขอย้อนความนิดนึงว่าเป็นวันที่ 13 พฤษภาคมที่ผ่านมา น้องเนยเนี่ยมีอาชีพ รับจ้างส่งของตามออเดอร์นะครับ ก็มีมาบังเอิญมาส่งของที่
จัง
อำเภอสังคม โดยขับรถผ่านทางอำเภอปากชมนะครับ ก็ได้มีรถ ปิกอัพป้ายแดง นะครับ1คัน เข้ามาขวางไว้แล้วก็ มีชายฉกรรจ์ลงมา4คน นะครับ ที่เขาอ้างตัวว่าเป็นทหารนะครับ อ้างแจ้งว่ารถคันนี้ เป็นรถที่ สายแจ้งมาว่าต้องสงสัยเกี่ยวกับยาเสพติด จึงเรียกขอตรวจค้นนะครับ โดยชายทั้ง4ก็จอดรถขวางและใช้อาวุธสงคราม ชี้ให้จอดเข้าข้างทาง นะครับ ก็เป็นตามข่าวที่เห็นในคลิปนะครับ นะฮะแล้วก็วันนี้จะสอบถามน้องเนยนิดนึงว่าวันนี้มาทำอะไรครับ
อ๋อวันนี้มาตามหมายเรียกที่พนักงานสอบสวนเขาได้มีหมายเรียก
ครับ
ตามมาค่ะ
ครับ
ให้มารับทราบ ข้อกล่าวหา
ให้มารับทราบข้อกล่าวหาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ แล้วก็น้องเนยมากับ
ก็
ท่านนาวาโทโสพลสำเภาเทศ
ใช่ค่ะ
ท่านเป็น ที่ปรึกษาด้านกฎหมายผู้ให้คำแนะนำใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะค่ะ
โอเคครับแล้วทาง ท่านนาวาโทโสพลนะครับ ดูลักษณะ เกี่ยวกับคดีนี้แล้วคิดว่ามีความคิดว่าอย่างไรบ้างครับ
อ๋อ สำหรับ รูปคดีนะครับ เขาแจ้งเราข้อหา ผิดพรบคอมพิวเตอร์นะฮะ มาตรา 14 เกี่ยวกับการนำความอะไรนะนำความเท็จ
นำความ ใช่
แล้วก็บิดเบือนความจริง
บิดเบือน
เข้ามาสู่ระบบทำให้เกิดความเสียหายต่อบุคคลหรือว่าองค์กรของเขาคือหน่วยงานของเขา
ครับ
เขาได้มาร้องทุกข์กล่าวโทษเรา
ครับ
ร้องเราแล้วก็พนักงานสอบสวนท่านก็เรียกตัวตอนแรกก็เรียก
ครับ
เรื่องอะไร
ด้วยวาจา
ครับ
ทางนี้ก็ยังติดธุระอยู่ยุ่งเรื่องงานอยู่ก็ยังไม่ได้ไป
ครับ
มาก็ยังไม่มาพบท่านจนวันนี้ ท่านก็ได้ออกหมายศาลมาประมาณสัก 3-4 วันแล้ว
ครับ
แล้วทางน้องเนยก็ได้โทรเรียน พนักงานสอบสวนว่า ขอนัดท่านวันนี้ แล้วขอให้วันนี้จบวันเดียวเลยเพราะว่าการมาให้คำการมารับทราบข้อกล่าวหาเนี่ย ก็จะต้องให้ ขอร้องให้พนักงานสอบสวนเนี่ยสอบไปเลยจะได้ไม่ต้องมาอีกหลายเที่ยวมันเป็นภาระค่าน้ำมันรถค่าอะไรต่างๆค่าเดินทาง
ครับ
ก็ท่านก็ได้ให้ความเมตตาต่อพวกเรานะผมคิดว่าท่าน แล้วก็ให้ความเป็นธรรม ในรูปคดี
ครับ
นะ ก็คิดว่า เราก็ต้อง ขอบคุณท่าน
ครับ
นั้นผมขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านนิดหน่อยนะครับ
ครับ
ชื่อพันตำรวจตรีพงศพัฒน์คนบำรุงนะฮะ ตำแหน่งสารวัตร สอบสวนสภ.ปากชมจังหวัดเลยนะครับ
ครับคือสรุปแล้ววันนี้เป็นที่เสร็จสิ้น
เสร็จสิ้น
ตามขั้นตอนที่เหลือ
ครับ
ใช่
ก็ตามกระบวนการของกฎหมายต่อไปนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ แล้วก็วันที่ 25เดือนเดียวกันนี้เดือนมิถุนายนนี่
ครับ ครับ
ท่านนัดส่งตัวที่อัยการ
ครับผม
นะเราก็ต้อง มารายงานตัวท่านแล้วท่านก็จะพาไปพบพนักงานอัยการ
ครับ
วันที่25 ตอนเช้า
ครับ ที่เหลือก็เป็นตามขั้นตอนของกฎหมาย
ต่อไป ก็เข้ากระบวนการกฎหมายแล้ว
ต่อไป
ต่อไปนะครับ
นะครับ ครับ
แต่ว่าที่ เห็นกันมาเนี่ยก็ รูปคดีมันก็แล้วแต่นะ แต่ดูแล้วเนี่ยความผิดต่างๆเนี่ย ท่าน ทนายความใครต่างๆท่านก็มองดูแล้วว่า
ครับครับครับ
มันไม่น่าจะเข้า
ครับอันนี้เราไม่ไปก้าวล่วงนะครับ
แต่ว่า
ขอเป็นว่าเป็น
ขอเป็นให้รูปของ
ครับ
กระบวนการ
ยุติธรรมต่อไป
ยุติธรรมเป็นรูปในการต่อไปดีกว่านะ
นะครับ ครับสำหรับข่าวน้องเนยนะครับของน้องบุญธิตาหรือน้องเนยวันนี้นะครับก็ตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับก็ถ้าขั้นตอนต่อไปจะเป็นอะไรยังไง ความคืบหน้าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมธีระไซน้อยก็จะ รายงานให้ท่านทราบเป็นระยะระยะจนเสร็จสิ้นคดีความนะครับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณครับสำหรับแฟนเพจที่เข้ามารับชมนะครับแฟนเพจของสำนักข่าว ไทยวิจารณ์แล้วก็แฟนเพจ Facebook ของผมนะครับ ก็ขอบพระคุณครับแล้วก็ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้น้องบุญธิตาหรือน้องเนยด้วยนะครับขอบคุณท่านนาวาอากาศโทโสพลสำเภาเทศด้วยครับขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับ
พอน้องเนย
ขั้นตอนต่อไปจะเป็นอะไรยังไงผมจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะจนจบสิ้นคดีความครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ แค่นี้แหละ
จบ